อันนี้คือจิมส์
จิม
จิมส์ อันนี้คือคิสซอริส
ให้ดูใกล้ๆเอามาดูใกล้ๆหน่อย
อันนี้คือแคมใหญ่ อันนี้คือแคมเล็ก เวลามันขมิบนะคะ มันขี่มันขมิบค่ะ
เวลามีอารมณ์จะแข็ง
น่าเกลียด
จิมส์
พวกกูเยี่ยมอีกแล้ว
เหรอ
เมื่อนอนปะ
ก็ไม่รับ
อันนี้คือซากศพ
กินข้าวอยู่ อยู่โน้ต
เสือน้อยทั้งใจทั้ง
อยู่บ้านพี่โน้ต
โนตอุดม
อืม
อยู่บ้านพี่โน้ต
ดูมือนะจ๊ะ
กินข้าวกับพี่โน้ต
มากินข้าวกับพี่โน้ต
กับแก้วกับ หมูอ้วนกับน้องกับอะไร
น้องไหน
น้องไหน
น้องหมูอ้วน
เอามันถาม